พี่ไปต่อเลยลูกอ่ะ
เปิดใหญ่ๆก็จริงๆก็ดีใจครับผมว่าถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วกันที่เราได้ทำงานใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยทำครับผมเพราะว่าอย่างพี่กับกิ้นก็น่าจะมีแค่งานแสดงที่เราทำด้วยกันล่าสุดเนาะคือแปลรักสาปให้ใจเธอ
ใช่ครับ
part 2ก็รอบนี้ก็มาเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบภาพยนตร์ ในคนละผู้กำกับกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องคนละแบบกันอ่ะ
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆผมกับพีพีก็เราก็ห่างจากการแสดงมาสักพักหนึ่งเนาะงานแสดงที่เป็นงานแสดงจริงอะไรเงี้ยอย่างที่พีพีบอกเลยผมว่าการทำงานในรูปแบบของการเล่นหนังอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแตกต่างจากงานที่เราเคยทำมาความรู้สึกของคนดูมันก็อาจจะแตกต่างไปอะไรเงี้ยอย่างของผมได้ทำงานกับผู้กำกับที่ผมไม่เคยทำงานด้วยอะไรเงี้ยพี่พัดก็เป็นเหมือนคนที่เดินสวนกันไปสวนกันมาตลอดแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มีหลายอย่างที่มันท้าทายแล้วผมว่าเหมือนว่าตัวผมเองแล้วก็พีพีเรามีไฟแล้วเราก็เหมือนว่าเหมือนมันอะไรบางอย่างในใจเรามันโดนปลุกขึ้นมานะว่าเราได้กลับมาทำงานที่เรามีความสุขไปทำมันอีกครั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จริงๆคิดว่าการทำงานมันจะต่างจากซีรีส์ไหมการถ่ายทำบทหรือว่าเพราะว่าหนังมันจะเรียวมากกว่าซีรีส์
ผมว่ามันก็มีความต่างนะหมายถึงว่า จริงๆหนังเนี่ย การถ่ายทำมันอาจจะพูดยังไงอ่ะมันอาจจะคราฟกว่านะหมายถึงว่าความ ละเมียดละไมของมันเพราะว่ามันอาจจะใช้คิว20กว่าคิว30คิวแต่ว่ามันอยู่แค่2ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าการทำช็อตการอะไรต่างๆหรือการเล่าเรื่องเส้นเรื่องที่มันจะเล่าผมว่า มันอาจจะละเอียดกว่า รวมถึงแบบวิธีการ acting ด้วยหมายถึงว่าเราอาจจะต้องเล่น มาก take ขึ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเตรียมตัวให้เรารู้สึกว่าเราต้องละเอียดกับการเล่าเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการบ้านหลายอย่างที่เราต้องทำรวมถึง พอมันสั้นแล้วมันจบ ในตัว 1-2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันต้องคมแล้วมันต้องเข้าเป้าอะไรเงี้ยก็กดดันเหมือนกัน
พีพีเป็นไงบ้าง
พีพีนะคะ
ก็กดดันนะครับ จริงๆเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่ทีไม่เคยทำด้วยจริง ๆ แบบ เหมือนตัวหนังกับซีรีส์มันก็เล่าเรื่องต่างกันอย่างที่บิวกิ้นบอกครับผมซีรีส์มันอาจจะ มีการขยายความอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังจริงๆบทมันก็ fix มาแล้วว่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภายใน2ชั่วโมงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำงานค่อนข้างหนักครับ จริง ๆ แบบใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปถ่ายทำแล้วครับผมประมาณภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับก็เตรียมตัวช่วงนี้ก็หนักมากๆครับผมเพราะว่าจริง ๆ หลังจาก fan meet รอบแรกมาพี่ก็ได้พักจริงๆแค่วันเดียวเองแล้วหลังจากนั้นพี่ก็มาลุยเวิร์กช็อปแล้วก็มาทำการบ้านกับหนังเรื่องนี้แบบทั้งหมดเลย
พอตอน GDH ยื่นโปรเจกต์เข้าไปให้เราทั้งสองคนพอเห็นโปรเจกต์แล้วเป็นไงครับตัดสินใจ รับถึงเรื่องนี้
ก็จริงๆจริงๆก็พอตัวพี่บอสติดต่อมาเองส่วนตัวด้วยแล้วก็ได้เรียกเข้ามาคุยกับทาง GDH ด้วยก็จริงๆแบบ เราไว้ใจเขาอยู่แล้วจริงๆเราทุกงานของพี่ก็จะเป็นพี่บอสที่กำกับมาเสมออะไรเงี้ยเขาก็เดินมาเขาบอกว่าเขาเชื่อใจในตัวพี่มากแล้วเขารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ย จะเป็นหนังเรื่องแรกของเขาถ้าเขาจะเลือกใครสักคนเขาอยากให้พี่มาเล่น ซึ่งเราก็เต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเราสองคนก็สนิทกันมากๆอย่างเงี้ยครับหมายความว่าเราเป็นมากแบบเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นแบบ เราอยู่กันมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้อ่านบทเลยแล้วเราก็ไม่ถามอะไรเลยเราจริงๆเราไม่ถามเลยผมก็บอกว่าได้ครับก็ตัดสินใจมาเล่นเรื่องนี้
อย่างเดียวที่ต้องร่วมงานกับพัทซึ่งไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย
ครับ ครับผม ก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆจะพูดว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนจริงๆใช่แต่หมายถึงว่าเราก็จะเป็นคนที่ตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่นาดาวเลยพี่พัฒน์เขาก็เคยทำงานเป็นเหมือนคนในนาดาวคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาก็ทำ SOS แล้วเราก็จะวนโคจรเจอเขาตามงานต่างๆหรือว่างาน outing อะไรเงี้ยแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เคยโคจรมาคุยกับเขาเยอะหรือว่าได้เคยมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นคือเราก็ดูงานของเขามาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ เราชอบงานเขาแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาผมก็ไม่ลังเลไม่ลังเลแล้วก็เราก็เต็มที่ในช่วงที่
ลังเลยังไง
ผ่าน อะไรเนี่ย
ร้องร้องร้องเพลง
ทำให้ลังเล ก็เสียงก็ขึ้นจมูกเลยให้ร้องกัน ก็จริงๆก็ตั้งแต่ตอน cast อะไรเงี้ยก็มีการจูนแล้วก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแล้วก็อยากจะลงไปทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อย่างใน part ของการ
อย่างของพีพีเองเมื่อวานภาพปล่อยออกมาคนก็ฮือฮามากเลย เพราะว่า ช็อกทั้งคู่เลยทั้งพีพีเองทั้งอิงฟ้าต้องมาเจอกัน
ตืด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 
เออเอาเป็นยังไงบ้างได้มาเจอกัน
เห็นกระแสเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่จริงได้มีโอกาสเจอพี่อิงฟ้ามาอู้หลายรอบหลายรอบมากแล้วครับเพราะว่าจริงๆหนังเราก็เริ่มใกล้จะเปิดกล้องแล้วด้วยก็ได้ทำเวิร์กช็อปด้วยกันจริงๆก็ คือเขาน่ารักจริงๆครับเขาน่ารักจริงๆไม่แปลกใจเลยจริงๆที่เขามีแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนรักเขามากขนาดนี้เพราะว่าสำหรับตัวพีทำงานพีได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยพี่ก็ดีใจมากๆครับถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่พี่รู้สึกว่าเขามีความสามารถมากจริงๆแล้วเขาก็มีเสน่ห์ของเขาที่อาจจะไม่มีใครมาแทนเขาได้จริงๆ
อืม จริงจริงรู้สึกไงภาพคู่พอออกมาก็กระแสขึ้นแรงมาก
ก็ดีใจนะครับคนบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ มันจะเป็นแนวไหนกันแน่อะไรอย่างงี้
เพราะอย่างไรเขามองว่าเป็นพล็อตสลับร่างหรือเปล่า
เออ
อุ้ยตาย
สลับละอุ้ย
อุ้ยตาย
อุ้ยตายเพราะสับล่างเหรอ
หนูจะต้องไปเป็นมิสแกรนด์เหรอเนี่ย
อ่ะซ้อมหน่อยซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
ซ้อมหน่อย
ไม่ได
ป้ระกาศชื่อตัวเองหน่อย
แนะนำตัวแนะนำตัว
เอาประกาศชื่อ
ไม่แก่
ต้องเริ่มยังไงอ่ะ
พี่กี้
พีพีกฤษฏ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์
อ่า
แบบพี่อิงฟ้าไง
จะเป็น
เออ
พีพีมหาชนแบบนี้หรือเปล่า
อ่า
โอ้ไม่กล้าหรอกพี่
เอออย่างพอเรามีคนละโปรเจกต์กันหลายคนถามว่าเราโปรเจกต์คู่กันที่การแสดงอ่ะ
เออจะมีไหมหลายคนเออ
เออ
บิวกิ้นเขาอยากมีหรือเปล่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอกเขาเลยอย่างเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันอ่ะ
ถามเลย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 
เธออยากมีหรือเปล่า
คือถ้าเป็นโปรเจกต์กับพีพีไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือไม่การแสดงผมไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว
อ่า
มันเป็นการรับโดยที่ มันรู้อยู่แล้วแฟนมีตเขาไม่เคยถามผมว่าจะมีขึ้นหรือเปล่าอีกทีหนึ่งเขาก็ส่งที่ผมต้องทำมาเลย
อ่า
มันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าการทำงานกับพีพีผมว่ามันก็ เป็นสิ่งที่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะหมายถึงว่าเรา
จริงๆพี่ว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยเนาะหมายความว่าเราก็ทำงานคู่กันมาทุกคนก็เห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าจังหวะนี้มันก็เป็นจังหวะที่บิวกิ้นก็จะไปใน
ก็ ครับใช่
part ของบิวกิ้นตัวพีเองก็มาทำใน part ของพีอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานร่วมกันเราก็จะทำด้วยกันแน่นอนครับผมแต่ว่าด้วย period ตอนนี้มันก็มี2โปรเจกต์นี้คั่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยรอติดตามแล้วกันครับ
อ่า
อย่างงานต่างประเทศนี่มีติดต่องานคู่มาเยอะมากผมต้องตัดสินใจกันหรือยังครับว่าจะไป
โอ้ยผมไม่อยากไปเราต้องถามพีพีเขาเนี่ย
เขางานเยอะเหรอ
อ้าว
เขางานเยอะ
อยู่ดีก็ไม่มีคิว
ติดถ่ายอันนี้ไง
อ้าว
ไม่ติดถ่ายดิบินแล้ว
อ้าว
ครับผม
จริงๆแล้ว เดี๋ยวโยนมาที่ อันนี้ใช่ จริงๆแล้วโปรเจกต์ที่ทางต่างประเทศ ติดต่อมามีเยอะไหมฮะ
เออ
ก็มีเยอะนะครับผมว่าจริงๆมันก็มีหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยทั้งงาน ใน part ของศิลปินเนาะงาน
part แสดง
แสดงหรือว่า part ของ fan meeting อะไรเงี้ยเลยผมว่ามันก็มีหลายแบบหรือว่า
part โชว์ครับ
part commercial อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า จริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ทำนะแต่ว่าก็มีถ่าย magazine บ้างเนาะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ครับ
เออ
ครับแต่ว่า
เสียดายไหมเงินเสียดายเงินว่าเสียดายไหมที่แบบว่าคิวไม่ได้
ก็ไม่เสียดายนะผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสหมายถึงว่า ในวันที่งานที่มันเหมาะสมมันเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมผมว่าวันนั้นมัน
อืม
ก็จะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
ครับ
ก็คือแฟนมีต่างประเทศอดใจรอนิดนึงยิ่งใหญ่แน่นอน
ถ้ามีเวลาไปแน่
ได้ถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างตรงนี้กันจบพี่เชื่อว่ายังไงก็ไปแน่นอน
อืม
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผม